สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงทุกท่านครับ อยู่กับผมเช่นเดิมครับ บ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ คลิปนี้บ่าวชาพาเพื่อนๆ มาชมปลูกผักชีลาวนะครับเพื่อนๆ ซึ่งก็ปลูกอยู่บริเวณเดียวกับผักชีไทยที่มีบล็อกนะครับ ก็จะมีผักชีลาวอยู่สองแปลงนะครับ แล้วก็จะเป็นผักชีไทยอีกสองแปลง ซึ่งทางนี้ไม่ได้ก่อบล็อกปูนนะครับเพื่อนๆ แต่การปลูกเช่นเดียวกันก็ต้องมีหลังคาสแลนนะครับเพื่อนๆ ผักชีลาวนี้เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ที่มีประโยชน์นะครับ มีสรรพคุณทางอาหารให้เรามากมายเลยนะครับเพื่อนๆ ผักชีลาวนี่สามารถนำไปทำนี่ครับ ห่อหมกผักชีลาว แกงอ่อมผักชีลาวนะครับ หรือว่านำไปกินสดกับน้ำพริกอะไรต่างๆ นะครับ ผักชีลาวนี่ถือว่าเป็นพืชสมุนไพรด้วยนะครับเพื่อนๆ ปลูกง่าย ปลูกเช่นเดียวกับผักชีไทยนะครับ แต่ว่าผักชีลาวเนี่ยจะเป็นผักที่มีคุณค่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นหอม อันนิยมทำกับข้าวแบบภาคอีสานนะครับ จะเป็นอ่อมนะครับ ก็จะอร่อยดีนะครับ การปลูกผักชีลาวนะครับ ก็สามารถปลูกได้หลายแบบเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ปลูกแบบหยอดหลุมก็ได้นะครับ หรือว่าจะปลูกแบบหว่านลงแปลงแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ สำหรับอายุการเก็บเกี่ยวของผักชีลาวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณที่ 50 ถึง 70 วันนะครับเพื่อนๆ ครับ เพื่อนๆ ผักชีลาวก็จะเก็บประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็คือต้นจะไม่สูงมากเกินไปนะครับ ก็ให้ต้นสูง เก็บให้ก่อนออกดอกยิ่งดีนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับ ผักชีลาวสามารถ โอ้โห กลิ่นหอมเลยนะครับเนี่ย เราสามารถถอนไปจำหน่ายหรือว่าถอนไปรับประทานได้นะครับ ในช่วงนี้ ถ้าผักชีลาวต้นห่างนะครับ เขาก็จะต้นอวบและเขาก็จะสูงนะครับ แต่ถ้าปลูกแบบหว่านเมล็ดถี่ๆ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะทำให้ต้นเล็กเรียวนะครับ ซึ่งเมื่อเรานำไปจำหน่ายนะครับ เราก็จะได้ปริมาณที่เยอะและมากนะครับ แต่ต้นจะเรียวหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆ ผักชีลาวพูดถึงคุณค่าทางสรรพคุณทางอาหารแล้วนะครับเพื่อนๆ มีประโยชน์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบำรุงร่างกาย ขับลมในกระเพาะอาหารให้ขับถ่ายได้ง่ายนะครับเพื่อนๆ สามารถมีสารที่ทำให้บำรุงเลือดได้นะครับเพื่อนๆ ผักชีลาวถือว่าทานแล้วรู้สึกอารมณ์ดีนะครับ แล้วก็มีการขับลมได้ดีนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ สามารถที่จะนำไปปลูกได้นะครับ สามารถปลูกได้ในแบบปลูกกระถางพื้นที่น้อยนะครับ เพื่อนๆ เราก็สามารถปลูกในกระถางได้ หรือจะปลูกในกะละมังหรือบล็อกอะไรต่างๆ ที่เราสามารถจะปลูกได้นะครับ หรือกล่องโฟม อย่างนี้เราก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับเพื่อนๆ ปลูกไว้สำหรับรับประทานนะครับ เป็นผักสวนครัวนะครับ นำมาทำต้มยำ ทำแกง ทำอ่อมนะครับ ทำห่อหมกยิ่งอร่อยนะครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้บ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงก็นำสาระดีๆ การเกษตรนะครับ มาให้ท่านผู้ชมนะครับ ชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงได้ชมกัน เหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ